ป้าพี่น้อง มื้อนี้ตั้งโตขับรถตากลมอีหลี หนาจน สบายดีพี่น้อง ขึ้นปักซองก็รอบหนึ่งแล้วพี่น้อง เขามาเอาข้าวนี่ก็สองเที่ยวเพราะว่าสาม สามสอบเราก็ต้องสองเที่ยวเนาะคนเดียวแล้วก็ กลับเข้ามาส่งอีกพี่น้องสีแล้วกลับเข้ามาส่งอีกป้อโธ่ หมวกบ่ได้ใส่เลยขี้ฝุ่นในหัวนี่บ่ให้เว้า สบายดีบ่สุขสุขคนสมองสบอนพี่น้องสีสติ๊กก็ จนหมดไปแล้วพี่น้อง กระเทินเขามาส่งเขาพี่น้องก็เลยเขามา ถ่ายคลิป มาเจาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านอีกก่อนพี่น้อง ว่าเป็นจังใด ป้าหนาพี่น้องยามหนาวนะลีโลเนาะบ่ไปตะเบิ่ง เขามาเจาะเบิ่งเฮือนพี่น้องว่าเป็นจังใด บ่แต่เขามาฮอดก็มีอัน เสียงบอกเอิ้นบอกก็ได้พี่น้อง เอิ้นบอกว่า ปิดประตูปองเยี่ยมแน่เฮือนมึงนานเราอะ <laughs> ป้าแหวนพี่น้อง ป้าทุกมื้อนี้ก็บ่มีแดดพี่น้อง มืดครึ้มลมเย็นหนาว ปิดประตูเฮือนแน่แล้วว่าเติมตามเติมตามอยู่ผัดบังเอิญว่าสิถือกระแจเข้ามาก็ลืมพี่น้องเบิ่งดู สภาพ บ่ได้ถือก็ประตูอยู่เทิงพุ่นพี่น้องปองเยี่ยมเนาะมันลมเด้ มันลมมันเติมต่ำเติมต่ำ เข้าบ่ได้พี่น้อง เขามาส่งเขาขับรถตากลมอยู่ทั้งวันมื้อนี้ ตั้งแต่เก้าโมงจนสองโมงสามโมงเลยพี่น้อง <coughs> ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศพักพักรถก่อนพี่น้องมันเที่ยวหลายลบแหละ มันจนคิวอันอันนั้นแหละ มาส่องเฮือนอีหล่าก็ ป้าหล่าเอ้ย อืมทางในเฮือน เบิ่งเบิ่งขึ้นได้เบิ่งก่อน มันเกินพี่น้อง อืมมึงอยากผากันแสงกันเชิงก็อย่าเด้อ ทางในอืมเสือนอนได้จังป้าจังซี่อันนี้นะ โอ้ยพี่น้อง ผู้ ป้า โธ่ อันตราย ผ่ากันเชิงก็อย่าเด้อผู้ผู้พี่น้อง ผู้ คิดเบิ้ง <laughs> กอไก่ <laughs> ล่ะมึงเซินเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะล่ะ พี่น้อง <laughs> ความหนาของมันอะป๊อด ดูดูดูของมันลมกระโดดนะเพียงเนาะ ป๊อด ขี้ปุ่นเฮือน พี่น้องเอ้ย เออ บ่แล้วว่ามันได้สิมีมึงกะ <laughs> มันมีหน่อยโพดนี่นะ มันหน่อยโพดกี่พุ่นนะ ป้าดอกไม้ ปีใหม่ ปีใหม่เอ้ย เอ้ยเอ้ยสายเบิ้งอ่ะป้าช่างมางามแท้นะพูน บอมันเข้ามาสอนแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้นะย่างหอบเดินล่มพุกล่มภาพอยู่ ย่างยังล่มอยู่ปีใหม่เอ้ย โอ้ยพี่น้องถือเข้ามาโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้องเอ้ยเครื่องนั้นเบิดแบตซ้ำสิมาถ่ายคลิปกะป้าต้นคูณ สิพากันปบออกไปอยู่หน้าบ่เลยพี่น้องเฮ็ดเฮือนก็เสียเงินละล่ะ น้องสละขออยากออกไปอยู่หน้าอีกแล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง สภาพเฮือนไม่มีใครอยู่ต้นมะขาม หกเหือบ่ให้เว้าเลย ไม่รู้จะทำยังไงดีแหละพี่น้อง อ้ามะขามเฮ้ยก่อน เฮ้ยมะขามเฮ้ย กล้องแจ้งอยู่พี่น้อง กล้องมัวบ่ อันนี้ก็เป็นเฮือนปลาเมาเฮือนเม็ดเท่าไรเฮือนอันปลาไหลพี่น้องเฮือนเจตู้เย็นเฮือนเจลังอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเฮือนกุ๊กเฮือนข้าวเฮือนมูลเฮือนมัง ของเฮือนของแม่แล้วก็แม่ของ เจลังอะไรพี่น้อง อ่า ทวด แม่แม่ เขาก็เอิ้นหยาป้าโถจนได้จองอิหยังไว้ เออสายไฟ พี่น้องเอ้ยอยากสิว่าเลย สภาพบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละ ป่องเยี่ยมป่องได้ว่าใครป่องทางเฮือนอีเปิ้นว่าซั่นป่องทางพวกพี่น้อง โอ้ยเหม็นขี้ควายได้ไกลสะ สภาพเฮือนซานบ้านซองก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นานๆเขามาจอบที่ลืมว่าสิเอากระแจเขามานำก็ลืม ชีวิตชีวาพี่น้อง เมื่อยนำชีวิตชีวาแต่ละมื้อแต่ละเว้นเรื่องราว ของครอบครัวปัญหาครอบครัวโอ้ย ปวดสมองพี่น้อง เฮ็ดยังยายอ๋อป่องเยี่ยมตัวน่ะ หลอกก็คือเก่าแล้วคันเขาอยากขึ้นพี่น้องเขาขึ้นหลังคาพู้ฮะเขามาเล่นหลอกก็เขาจะขึ้นพี่น้องเขาขึ้นหลังคาพู้เขาขึ้นเทิงพู้อืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้เติมต่ำเติมต่ำบ่มันมีคนไข้มันบ่มันจังรถมาพี่น้องอืมขี้ฝุ่นบ่ให้เว้าเลยคันหัวกับอันนี้ประตูปงเยี่ยมไข่พี่น้องกระแจก็บ่ได้ถืออืมดอกไม้ก็ยังมีอยู่คิดฮอดวันเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะไปตลาดแลงอันนี้คิดฮอดวันเก่าๆที่อยู่บ้านแล้วก็อยู่นาก็ม่วนอีกจังหนึ่งพี่น้องอยู่บ้านก็อยู่บ้านนะคิดคิดจังหนึ่งก็มันอันน่ะพี่น้องมันไกลทางดำมันแหละคิดขึ้นงอคันสิไปปักซองคันสิไปหันไปนี่แหละขึ้นงอคือว่าไกลไกลคันอยู่ในหันยังว่าอยู่หน้าน่ะจะลอยออกไปแป๊บเดียวครับคล้ายๆว่าแบบประมาณนั้นแหละพี่น้องความรู้สึกเนาะคันอยู่พุ่นแล้วก็ถามว่าอยากเข้ามาอยู่บ้านบ่หึพี่น้องบ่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 มีความคิดเลยบ่อยากอยู่พี่น้องอยากอยู่หน้าหลายกว่ามันมีความสุขอีกแบบออกไปพุ่นแล้วมันก็โล่งมันก็โล่งเข้ามาพี่แล้วก็มันรู้สึกว่าแนวใดบุแนวใดบุนี่บ่ฮู้พี่น้องแม่นอยู่อยู่ใกล้บ้านใกล้เมืองใกล้หมู่ใกล้คู่แต่ความรู้สึกของมันไม่รู้บอกไม่ถูกรู้แค่ว่ามันไม่อยากอยู่อยู่พันอยู่พุ่นน่ะถึงสิอยู่แต่เฮาโดดเดี่ยวก็คือว่าพออยู่พี่น้องอืมใจมันอยากอยู่เนาะอยู่ไสมันก็ได้อันนี้ก็เฮือนแม่น้องอ้ายนี่ก็โรงสีของพ่อใหญ่สมดีป้ามักบวบคือลายแท้ผู้เราบ้านจักบาทไปหาปีใหม่ก็ปีใหม่เอ้ยถ่ายคลิปที่เราจังออกพี่น้องบอกยายเราไปถ่ายคลิปกันด้วยว่ะเอานอนให้แหละเอานอนให้แหละแต่ก็ยังบ่นอนกินยังอยู่ยังปีใหม่แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่บ่ยังยังยังโอ้ยกูบ่ได้เอาอีนะคะมาจัดการมึงเนาะ
กูกูก็จ้องอ้องมั่งร้องอ้องร้องอ้อง
มันสิไปหาพุ
นี่พ่อก็ตาย
กินพ่อบ่ตาย
เอามาเครื่องอะไรเขาเหนื่อยมาแรง
ผู้บ่อึดแต่แนวขายเนาะคันเขาอยู่บ้านนี่เขาตายโลดป่ะเอ้ย อือ
ผ่านผ่านหลอกก็ได้หลอกขาตัว
มาคนนั้นกินเงินจังหวะ
อือ โพดโพดตลาดน่ะลุนลันลุนลันลุนลัน ใครแต่ขออยู่โคกมาแต่ตอนเช้าก็ยังเอาอยู่คูคัน เขามาบ้านนี่สั่งขนมอยู่คูรอบปีใหม่มาหาดูลูก อ้า
บ๊ายบาย
ย
อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ร้อย เรื่องมา
ป้า
บายไปแล้วไปแล้ว
หาไม่เงาด้วยฮะ
แก้มแตกแก้มแตกแดงหุนหุน จะ มา มามามันบอกเขามาแล้วมา มือนั้นพอคือมานำสะพยศเขาบ่ หึ
นอนกินข้าวเลยนะ
มันคือหยอดแล้วป้ามามื้อนี้น่ะบ่
โอ้ยมันบอกกินข้าว
มึงจานข้าวยังให้มึงกิน
เออเด้มันหยอดมันยืดห่างหมดแล้วนะมันแหลมๆแหละเขามามื้อนั้นมันยังอุปุอยู่
หักมันบอกกินข้าวจังหวัดจังหวัดแห้งมันบอกกินข้าวนอนก็นอนบ่ได้
มามื้อนั้นมันยังอุปุอยู่มาวันนี้มันหยอดแล้วนี่นะ
มันบอกกินข้าว
เอาไปนะเมนูไป
หึ
เงอะ
เพราะหึกระแจ้งเลย
ว้ายแม่ก็ยังเป็น
เออ
เฮ้ยว่าแม่ใหญ่นะแม่
มึงเก่งนะปีใหม่นะมึงเกินไปแล้ว
แห่นมันน่ะ
คือคือใช่หรอบอก
แห่นเรามันน่ะแห่นเรามันน่ะ
อันนอนยามกลางคืนไง
กูฟ้ามันเอิญ
มันก็ลุกมามาส่องมันหนาเฮาเพื่อนเฮารับมันก็กลัวฮะอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วก็มาปลุกเฮาแม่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 
อืม อืม อืม
จ้า
<laughs> แม่แม่กิ๊กจ้ะ
แม่แม่แม่จ้า
นั่นเลยนะนั่นออกมาเลยนะมันเนี่ยคนเอาพวกมันอ้วน
เอารับ เอาเด็กกะจีรับไปแต่เฮาก็บ่รับหรอก
โอ้
โอ้ย ว่า
<laughs> งัวหมากูหมาเขา
ทางนั้นนั่นหากออกหากออกย่างเดินนั่งจักมือหนึ่งวุสี่ห้ามื้อสองสามมื้อนี่หากยังลมผูกลมภาพอยู่ของมันหนาวเนาะใส่สุดนะนะให้มันหนักสุดกับปานนี้
มาถูกเรื่อง
<laughs>
อยู่โคกแห่งล้มตึ้งนะพ่อ
เออแหงลมป่ามานี่เงียบแน่
อืม
อยู่ทุ่งเฮาน่ะลมลมได้ ของมันบ่มีนะบังเนาะ
อันนี้ก็ต้องพูดต้องผ้าไปใส่สุดหายมัน
เอิ้นกูน่ะออก
อืม
นาน
ขาขึ้นยังเฮ้ยเอิ้นกูน่ะ
มันหนามันหนัก
ยิ้มบอกโน่เอิ้นกูน่ะออกขาขึ้นยังแต่
หึ
แต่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 
เก่งขนาดเนาะปีใหม่เนาะ เอ้ย มันหยอดแล้วนะ
อ่ะมันคือกินบ่เบิดข้าวนะมันมันกินข้าวบ่เบิดนะมันสั่งอัน
มันหยอดมาวังหันมันหนาเต็มเต็มหนึ่ง
ท้องบ่กุ้ม อย่าหมอตามน้องนะ
บาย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 สิเมื่อแล้วนี่นะ
ย้อยย้อยบายบายไม่เงาด้วยนี่
บ๊ายบายแม่โน่บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บายบาย
บายบายไม่เงาจ้ะ
บายบาย
บ๊ายบายดู
บายบาย
เงอะ
ป้ามานอนอยู่ ข้างเว้นน่ะ
นอนนอนเดียว
หานอนเมื่อกี้นี่ตื่นแล้ว
แม่นี่บ่นะแม่เห็นบ่นะ
เออคือกันซะเนาะแบบเด็กน้อยเขาห่วงลิ้นหั่นเด้เขาพวมเขาพวมลิ้นเขาพวมหยังแล้วเขาห่วงลิ้น
แม่
อันนั้นน่ะกุ้มนอนน่ะวิทย์นอนน่ะป้าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนอนน้อยหนึ่ง อีหลีได
เอา เอาวัดอยู่วัดเอ็นกันจะกลัว
มันอยู่ในพาเสด็จมึงมาเนี่ย
ปูจนอยากตาย
กันไว้ว่า อืม
ปกติน่ะแปดโมงนี่มันนอนโลด
อืม
เดี๋ยวนี้บ่สิบโมง
อืม
ใหญ่แล้วมันใหญ่มัน
นอนหน่อยหนึ่งตื่น รอบสิมานอนรอบสองนี่แฮงยาก
อืม
เห็นอูนั่นเห็นอูน่ะซ้ำเห็นผีบ่ขึ้นป่ะโอ้ย
คือคันเฮาจับปูมาเออ
อืม
เออ
อืม
เออเออเฮาไปนอนของบ่นอน
บ่นอนบ่นอนซื่อๆคันละบ่มันบ่ขึ้นอูอีก
เออ
มันบ่อยากขึ้นอู
อืม
หาอูมันก็ดิ้นจนสิหลุดมืออันนั้นน่ะ
อย่าให้มาลูก บ่ให้ลูก
ถามว่าบ่มันบ่อยากนอนบ่มันอยากนอนมันสิอูชีตามันไห้
ให้ไม่ใหญ่ไปลูกไป
ลิ้นมันก็ล้มกระลบกระพาบมาเด้หั่นเพิ่นอยากนอนน่ะ
ให้ไม่ใหญ่ไปลูกไป เอาไปพอซื้อไป
หากบ่ยอมนอน
บ่ยอม
อืมหากบ่ยอมหยังวะ เฮาจังว่าป๊าโธ่ มันเป็นอันนี้หลายมื้อเติบแล้วเขตมันย่างหันนี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแฮง
คนนี้ที่ไปเนี่ย
เปลี่ยนบ่อยากนอน
ตะขาร่มตะขาเงาเนี่ยบ่นอนแบบ
เขตเพิ่นย่างหันๆแน่นี่นั่น
กลางคืนก็บ่นอน
กลางคืนก็สามโมงน่ะตื่นมาหลายคืนแล้ว
เออ
สองคืนสามคืนแล้วเฮาตื่นสวยน่ะ พามานอนเอาวังห้าโมงนี่ได้บาดนี่น่ะ
อืมมานอนตอนสิแจ้ง
อือ มานอนตอนหมู่ปกติห้าโมงแม่ก็ลุกแล้วคันเพิ่นบ่ตื่นแต่ดึกน่ะ
อันนั้นแม่ลูก
เพิ่นพามานอนบัดนี้แม่ก็ห่วยพะสิลุกได้เฮ้ยเนาะ
อืม
จะแม่นควงคักโอ้ยอีลอยว่ะมันเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวหน่อยมันเปลี่ยนเด้มัน
อืม
กับกลางเว้นมันก็ห่วงลิ้นมันห่วงย่างมันพร้อมย่างแข้งย่างขาแล้วมันอยากย่างบัดนี้น่ะ มันเลยบ่อยากนอน
แค่ทิ้งไว้เลยแม่มาเกลือจ้ะเออเอ้ยแม่
เอามาให้แม่ลูก
เอาบ๊ายบายสิเมื่อนี้ได้บัดนี้นะ
แม่แม่โยกคือเมื่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดู
แม่โยกไว้
เอ้ยสั่งเด้
จุบลาจุบลา
จุบลาดู
ลาจุบลา
มันพัฒนาการมันไวแฮงนี่นี่นะมันกลัวลูกเฮาเท่าได้เท่า
เอาไปไปมาเกลือน่ะร้อยเลยร้อย
อีร้อยมันยังว่าพัฒนาการมันอยู่มันหักยังธรรมดามันยังบ่เก่งสำอีนี่อีนี่แฮงเก่งนี่ อือแม่เออเออแจ้ง
เอามา
อืออือแม่ อือ
เอาไว้
อ๋อโธ่
เอาไว้เนาะ เอาไว้เนาะเนาะ เงิน
บายบายลูกบายบาย
ป้าป้าน่ะแจ้งอยู่น่ะป้า
ใช้เงินแล้วมากินอย่างเงี้ยต่อต่อต่อ
เอออันนั้นคือการเห็นเงินน่ะ
ญาติเอายังเขาอยากเอามาหาแม่อ่ะ
อืม
ญาติเอาอ่ะ
จักความไวนี่ยังวะโห
เอามาหาแม่
จักเฮือนมันสิย่างแข็งอีนะยังลมหกลมภาพคือว่าแหละ แบบมันยังหนาวแน่หั้นนะเนาะบัดวิทย์มันหนาวนี่มันก็สิ
อืมเฮ็ดหนาว
แข็งขึ้นอยู่
แม่
หนักสุดเนี่ยก็ปานนี้คือเว้าแหละสุดบักใหญ่บักใหญ่นุ่งให้
ใจก็พอแตก
หักบ่แตกได้น่ะลมแฮงหักบ่แตกได้หนาน่ะ
เจ้าอันหลับดาวอ่ะเจ้าอันยังเกาะมีแจ๊ะมีแจ๊ะยัง มาฆ่าหายาเนี่ยว่าจอมชันก็บอก
อืม
เอามาฆ่าหายาเนี่ยว่าโอ้ยลูกกูเห็นก็เป็นวัดว่ะ <laughs> บ่ตายอ่ะ
<laughs> อืม
บายบายลูกบายบายแม่โน่นะลูก
เอาไปไป
นี่ตามมาแล้ว
กูหืนเด้กูหืนเด้มึงคือโพดแท้มึงคือโพดแท้ฮะอืมอืมเกิดพร้อมกันนะมึงคือว่องไวแท้ นำลูกกูนำกับบ่ทัน
เอ้า ลูกบักเข็มเกิดก่อนยัง